สวัสดีครับเพื่อน RC Bucking Motocross นะครับ ในรูปแบบสิงห์ทะเลทราย ตอนนี้มาดูกันใหม่นะครับ คันแดงนี่หลังจากที่ได้อะไหล่จากคุณสมเกียรติมานะครับ ก็มาลอง warm ดู แรงแรงฝักเก่าบอกโอ้ยแรงแรงฝักเก่า แรงฝักเก่าครับ อันนี้ก็เสร็จพอดี เดี๋ยวดูใหม่ รอสักครู่ครับรอสักครู่รอสักครู่ เอาใหม่ อันนี้ยังรันอยู่ยังไม่เสร็จ Baja ไฟ SL ครับคันนี้ กำลังรันอยู่ รันเมื่อไหร่แล้วเจอกันรันเมื่อไหร่แล้วเจอกัน เป็นโพไลคันนี้โพไล นี่กำลังนั่งพักอยู่ โพไลนี่กำลังพักอยู่นะครับ สวยสวยครับดูล้อหน้า <laughs> เกาะจริงๆแต่ว่าเข้าโค้งยาก กินโค้งฟากเกาะโค้งดี แต่หักมุมโค้งเนี่ยลำบากมาก ล้อวิบาก มาดูลำคันของอาจารย์สมเกียรติดีกว่าตอนนี้วอร์มอยู่ในสนามคนเดียว หลังจากอยากมานาน นะครับ โทษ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  ดูใหม่ อยากจะให้เขามาสาดโค้งดู ตามผมมาท่านผู้ชม ตามผมมา ดูคุณสมเกียรติก็จะสาดโค้งยังไง ดูสิสาดยังไง โอ้โหไม่แรงไม่แรงไม่แรง <laughs> ไม่แรงโอ้ย ขายอะไรได้เยอะบอกวันนี้แรงไม่ค่อยดี <laughs> โอ้ยทำไมอย่างนั้นคุณสมเกียรติ <laughs> โอ้ วันนี้ตุปัดตุเป๋ล้าเพีย จากไหนมาไม่รู้บอกเมื่อกี้ผมไปอาบน้ำแฮปปี้เวิร์นะบ้าเลย ที่แฮปปี้เวิร์ใครก็ให้ไปอาบน้ำแถวนั้นน่ะน้ำไม่ดี น้ำไม่ดีน้ำประปาเค็ม <laughs> น้ำประปาเค็ม <laughs> ดูโพไลดีกว่าแน่นอนป่าดูโพไลดีกว่าสาดเนี่ย สาดเลยโพไลสาดไปยังไง โอ้ย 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 ดูโพไลสาดดีกว่า โอ้ย แรงนะผู้ชม เม็ดหินก็มาเลอะกระเด็นเข้าหน้าผมเลยอ่ะ ดูดีกว่า มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไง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  โอ้ยโอ้ยเตะกันไปเลย ดูมุมโค้งนี้อีกมุมดีกว่าฮะ ทางด้านนี้ดีกว่าแน่นอน แล้ว มา ว่าไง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 ผมอยู่นี่ ล่อนใช่ หลังจากปรับจูนระดับ คันส่งกันชัก แลดเลยตอนนี้แลดเลย ไม่ธรรมดา เดี๋ยวสักครู่เราจะแข่งขันกันเป็นกลุ่มนะเป็นเซตมาเลย เล่นเซตใหญ่ตัวนี้ให้ warm ไปก่อน warm เครื่องไปก่อน ไม่เป็นไร warm เครื่องไปก่อนไม่เป็นไร มา อัดคู่กันไหมเนี่ยนะ มา ไหวไหม อ่ะสี่คันวอโอ้ยคันใหม่มา คันนี้คันใหม่มา เป็นไงกลิ้ง หัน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 โอ้โหสวย สวย สวยไปไล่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 ไป ไล่ไปไล่ไปว่ายังไงโอ้ย มาเป็นตับ มา ตอนนี้มาเลย นำมาคันสีส้มนี่นำมา ตามมาติดติดโอ้ยกลิ้ง กลิ้งระวังระวังเอาไล่ไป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  อย่างนั้นปาดเนี่ยอย่าปาด อย่าปาด ดูมาเป็นฝูง เอา มา ไล่จิกมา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  งาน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 ยังไงงานยังไงไล่เข้าไปอยู่ไล่เข้าไปอยู่ไล่ไหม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  ทันหรือเปล่า ทันไหมทันไหมทันไหม โอ้ อีกลายหนึ่ง โอ้ไป ตีเข้าไปเลยตีเข้าไปเลยเอาตีเข้าไปตีเข้าไป โอ้ย แรง เขาบอกให้ผมยืนบนยางเดี๋ยวรถมันจะเหยียบเอา ใช่ อ้าว มา แล้วไป หันมุมดีๆหน่อย ไล่มาไล่กันมา ไม่ฟังเสียงหลังจากได้ความอยากมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆมาไล่มา แวบ ไล่มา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 ไล่ไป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 อย่ากิ้งอย่ากิ้งตรงนี้อย่ากิ้งตรงนี้ไปเลย นี่แหละครับท่านผู้ชมความมันนะครับความมันนั้นจะบังเกิดได้นะที่สนามเนี่ยแหละครับหน้าทุ่งอบจนี่ นะครับ SP Shop วันนี้มา มัน เอาตัวแรงมาด้วยสีส้มเอาตัวแรงสีส้มมา โอ้โหเป็นยังไงบ้างอะโพไล โพไลว่ายังไง ว่ายังไงโพไลว่ายังไง โอ้เหนื่อยยังไง ฮะ ตัวทอ ดูตัวแรงเขาดีกว่านี่ตัวแรงนี่มานี่วะ โอ้นิ้วผมนี่ไปบังอะไรนักหนา ดูสองคันนี้ดีกว่าคบเที่ยวกันปั๊บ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 ว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหโพไลจี้ตูดจี้ไปเลย ว้าย ว่าไงคันนี้ ของเฮียก็นี่ ว่าไงตัวแรงตัวแรงว่ายังไงมามามา โอ้โหไม่ไหวเข้าอู่ก่อน ไม่ไหวครับขอพักสักครู่ครับผมขอโฆษณาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมคอแห้ง อย่างนี้ต้องโค้กเย็นๆสักขวดหนึ่งก่อนครับผม ขอพักโฆษณาสักครู่นะครับเดี๋ยวมาใหม่